สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังให้ข้าว น้องหมาอยู่ข้างทาง ฟุตบาททางคนเดินนี่แหละครับ เอิญเมื่อกลางวันมาไม่เจอเขา เราผู้เป็นพ่อเราก็นอนไม่หลับเราต้องมาตามหาเขาตอนกลางคืน นี่ครับมีทั้งน้ำมีทั้งข้าวมีทั้งตับอิ่มไหมลูก มานี่มานี่มานี่ เอาหันไปดิมามานี่หลอดมานี่ เอามันมานี่หลอดมา มาเอาไปอีก มานี่มานี่มา เร็ว มาลูกมา กินอีกกินอีกจะได้อิ่ม จัดเต็มอยู่แล้ว มาเร็วๆมามากินเร็วๆ โอ้ยแบตหมดแล้วต้องขออนุญาตลงไลฟ์ซะละ เอาไว้ถ่ายวิดีโอดีกว่า มาหลอดมา อ่ะ กินเลยเหรอ ทีน้องเขากินแล้ว มีทั้งข้าวมีทั้งตับมีทั้งอาหารเม็ด มีทั้งน้ำ ไปให้พวกเด็กๆในนู้นด้วย ที่เห็นอยู่นี่คือไอ้หลอด เมื่อกี้ ก่อนยังไม่ถ่ายก็โอ้หาเห็บหาหมัดให้เขาเต็มเท้าเต็มคออยู่โอ้เยอะมากเลย ใส่ขวดน้ำเลยอ่ะเยอะเกิน จะให้ทุกคนดูนะ นี่เมื่อกี้ก่อนจะถ่ายนี่หาเห็บเลยเห็นไหมอยู่ในขวดน้ำเนี่ยเนี่ย มีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มหรอกเพราะเจอพวกเห็บพวกปรสิตนี่แหละมันไปดูดเลือดกินเนื้อเขาเนี่ย กินไปลูกกินไปไม่ต้องระแวง ดู ไอ้พวกอาศัยอาศัยร่างคนอื่นกินนะ ทำมาหากินบนร่างกาย เขาเนี่ยดูดเลือดดูดเนื้อเขาไม่ยอมไปไหนด้วยนะกินซะจนเจ้าของเขาจะตุยไป อิ่มแล้วใช่ไหมลูก กินกินไม่ต้องกลัวอ่ะ เนี่ยทั้งอาหารเม็ดทั้งข้าว บอกกลัว อ่ะ ต้องระแวงกินไปเลยลูกกินไปเลย กินไปกินไป พอไหมไม่พอเอาอีกไหม เนี่ย เอา เอาตับไปอีกไม้มาลูกมา อ่ะ เดี๋ยวพ่อเอาตับให้อีกไม้หนึ่ง สวัสดีคุณชาติกลาโหมใครเนาะขอบคุณนะครับ มาลูกมาเดี๋ยวพ่อขยำให้มา ไม่ต้องระแวงกินซะ กินให้อิ่ม สี่ไม้ห้าไม้แล้วเนี่ยอ่ะ มากินเลยเรากินดีๆไม่ต้องระแวงกินไป ไม่ต้องมองหน้ามองหลังรีบกินรีบกินเวลาพ่ออยู่กินไปเลย ขอบคุณมากนะครับคุณชาติ กินไปลูก มีอีกหลายชุดลูกเอ้ย ตัวอื่นเขาก็รอพ่ออยู่นะลูกรีบกินเร็วพ่อไม่มีเวลาจะเฝ้าทั้งคืนนะ รีบกินรีบกิน กินเลยไม่ต้องเลือกกินหรอกนะทั้งอาหารเม็ดทั้งข้าวทั้ง ตับทั้งไก่นะคลุกอยู่ในนั้นกินได้หมดเลย มีประโยชน์ทั้งนั้นลูก ไอตัวนี้น่ารักมันนิสัยดีนะคุณชาติ แต่ว่ามัน มันโดนเอามาทิ้งตั้งแต่ปีที่แล้วจะสองปีแล้วที่ดูแลเขามาเนี่ย เขาไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะเขาอาศัยอยู่รถก็เยอะเยอะ สวัสดีครับคุณโมบาย ใช่ไหมอ่านว่าโมบายเปล่าไม่รู้ ขอบคุณนะครับ ทั้งอาหารเม็ดทั้งตับแหละเพราะว่าต้องไปหลายที่ไง มีเด็กๆตัวเล็กๆอีกสี่ตัวอยู่ข้างในนู่นอีก ทั้งน้ำก็เตรียมพร้อม เดี๋ยวลูกเร็ว ตัวอื่นเขาจะได้กินมั่ง สวัสดีครับน้องขอเวลาหน่อยนะ คุณเจน เห็บเขาเยอะๆเลย เครื่องนี้มีแบตถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เออเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยากกินตับอันนี้ก็กินไปสี่ห้าไม้แล้วเนี่ย พยายามใส่ข้าวให้เขาอ่ะกลางวันเขาไม่ได้ไม่เจอเขาไม่รู้เขาไปนอนที่ไหน เดี๋ยว ต้องแวะไปหาพวกตัวเล็กอีกนะเนี่ย ไม่มีเวลาไปซื้อแป้งซื้อที่โรยหมัด เห็บมาให้เขาเลย เมื่อกี้ก็หาในตัวเขาตามง่ามขาตามง่ามคอนะได้เป็นขวดเลยอ่ะ จะให้ดู ขวด เอาเห็บใส่น้ำมันถึงมันถึงจะตุยเขาบอก เนี่ย ไอหลอดกลัวเลยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ใบไม้นะอยู่ข้างในนั่นน่ะ ปรสิตที่กินเลือดเขาอ่ะ กินไปลูกมันระแวงมันระแวงผมไป ดึงเห็บออกจากหูจากหูเต็มหูอยู่เลย อิ่มแล้วใช่ไหม พ่อจะได้ไปต่อปะบ๊ายบายบ๊ายบายปะระวังรถลูกระวังรถ ระวังรถไปข้ามไป ระวังรถระวังรถ ไปต่อครับพ่อแม่พี่น้อง ระวังรถนะลูกข้ามถนนน่ะมองรถดีๆ เดี๋ยวคนเขาตกใจไปทำให้รถเขาล้มอีก ไปพอละบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน ข้ามถนนระวังรถไปนอนไปเลยอย่าดื้อ เครื่องนี้แหละเครื่องไลท์นี่แหละแบตเหลือน้อย เครื่องเครื่องที่มันดีเนี่ยเครื่องที่หน้าจอมันดี มันชาร์จ ไม่เข้าไอชาร์จก็ โอ้ย มันติดตรงโหลดคลิปแหละมันกินไฟมากอ่ะ และอีกอย่างเราก็ไปไปบ้านไหนเราก็ไปอยู่กับเขานานจนลงอ่ะ ไปอยู่นานอ่ะไม่ใช่ว่าอยู่แบบแป๊บๆไม่ได้ไปวิ่ง ไปเป็นลิงหลอกเจ้าเหมือนคนอื่นเขา เราไปไหนเราก็อยู่ตลอด เฮียหวาน ติดสาวอยู่นั่นแหละติดแต่สาวนั่นเนี่ยดูดูขาดูเขากัดเหรอมานี่มานี่มานี่ มันไม่เจ็บขาเหรอลูกเจอเขาแย่งหนุ่มเหรอไอ้ดำกัดเหรอไอ้ดำนี้ ไปไปไอ้หวานมา ไอ้ดำกัดใช่ไหมดำนี้ มาหวานมา เร็ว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 มาพ่อเร็ว ติดสาวมากเดี๋ยวก็นี่แต่ไอ้ดำกัดน้องเปล่าเนี่ยฮะ บอกว่าอย่ากัดน้องนะ มาหวานมา พ่อมา นะเร็วมานี่มานี่ไอตัวไหนมันกัดขาให้บอกพ่อดิพ่อจัดการมันเอง ไอตัวไหนบอกเลย ใครกัดน้อง ใครกัดบอกพ่อดิทำไมเจ็บขา โอ้ยจัดการมันเองนี่ ถอยถอยถอยดำไม่รอคิวไปนั่งรอคิว นี่หวานกินก่อนไอหวาน ไอหวานติดสาวอยู่ต้องให้หวานกินก่อน เอาหวานมา กินลูกกินไป มานี่มานี่ กินไปกินไป ไอ้ดำไปกัดน้องเหรอ กัดน้องไม่ได้นะถ้าเห็นนะถ้ารู้นะ รู้ไหม รู้ไหม อย่าทำอะไรน้อง ไอ้แดงใช่ไหมมันหวงที่ไหนไอ้แดงมันไปไหน มันไม่มันไล่กัดอยู่วันนั้นน่ะ ไอ้ตัวแสบไปไหน หืม มันไม่ใช่เจ้าถิ่นมันมาหวงถิ่นได้ไง เดี๋ยวจัดการเอง ไปไหนแล้วไอ้แดง นี่นี่นี่อยู่ก่อนรอคิวรอคิว อย่ามา อย่าเพิ่งกวนพ่อ ไปนั่งลงไม่ต้องเดินตาม นี่มานี่พวกเอง ไอ้ดำอ่ะ กินอาหารเม็ดไปก่อนดิ เดี๋ยวเอาข้าวไปให้พวกไอ้ตัวเล็ก อ่ะมานี่มานี่ พวกตัวโตนี่มากินอาหารเม็ดไป ไปกินกินกินอย่าเรื่องมากนะ ถ้าเลือกไม่ได้กินนะกินเร็วๆ นั่นแหละกินไปเลยลูกกินไปเลย นี่ดำ อืมหวงได้ไงรู้ไหมหวานลูกใคร นี่ ไป หวานกินเลยลูก อ่ะ กินไปกินไป อ่ะหวานเอาติดติดสาวนั่นแหละ เดี๋ยวตับให้เม็ดหนึ่ง ไม้หนึ่งไป ไปไป ไปหาสาวไปเองอ่ะ มานี่มานี่ กินไปกินไปมานี่อ่ะอ่ะพ่อป้อนอ่ะ ถ้าป้อนอ่ะค่อยกินอ่ะ เร็วเร็วเร็วไม่ต้องมาดมไม่ต้องมาดม ดำมา ถ้าลีลาจะไปหาไอ้แดงไอ้เหลืองแล้วนะพวกเองอ่ะ ใครมาลีลา จะเลือกนู่นเลือกนี่ไม่ต้องกินเลยนะ ไม่ต้องไปไอ้หวานไม่ต้องไปขาเจ็บไม่ต้องไป มานี่มานี่เร็ว เสียงไอ้หลอดนี่โอ้ยพวกนี้มันวิ่งไปหาไอ้หลอดแล้วเนี่ย เสียงไอ้หลอดเห่านั่นน่ะ เดี๋ยวไปกัดกันอีก มานี่มานี่หวานมานี่ขาเจ็บไม่ต้องไปลูกมา หวานเดี๋ยวแดงกัดมานี่ เร็ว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 มากินมากินมากิน เอา เห็นไหมขาเจ็บอยู่นั่นน่ะตัวไหนกัด มานี่มานี่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกไม่ต้องเป็นนักเรียนเขาหรอกสู้เขาไม่ได้หรอกเองอ่ะเกิดเมื่อวานนี้มานี่มานี่มานี่เร็วเร็วเร็ว รีบกินรีบกิน เดี๋ยวว่าจะไปหาพวกไอ้ตัวเล็กแล้ว ตัวเล็กมันหิวข้าวแย่แล้ว ขยำไม่ให้พวกตัวเล็กก่อน นี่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  วางโทรศัพท์ขยำข้าวก่อน นี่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 ไม่ต้องอันนี้จะกินก็กินไปไม่กินจะไปเทให้แดงไอ้ดำกิน อย่าลีลา ถ้าเลือกมากก็ไม่ต้องกินหรอก กินไปเยอะแล้ว ให้ตัวอื่นเขากินมั่งลูก อย่าเอาเปรียบเขา ไม่กินพ่อเก็บไปให้ตัวอื่นเขานะ กินไหม มามาป้อนให้มามามานี่มานี่อ่ะนี่เดินมานี่ อ่ะ ดูว่าเองต้องให้ป้อนอ่ะ ถ้าป้อนอ่ะกิน เนี่ยชอบกินบนมือพ่อนี่อ่ะ กินไป กินเลยเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา อ่ะกินกิน มาเร็วๆมาเร็วๆอดแล้วเก็บแล้วมึงไม่ต้องไปหาหรอกตรงนั้นน่ะเก็บหมดแล้วไม่ต้องไปดม ลีลาก็อดเอา ใครมาลีลาเยอะ ไปกินลีลาไป ไม่ต้องกินหรอกอาหารน่ะไปกินลีลาให้อิ่มไปไปกินตักไป ลีลาก็ดมอยู่นั่นแหละเออ เลือกไปดมไป เดี๋ยวก็อิ่มท้องลูกดมเอาดมเอาดมเอาให้อิ่ม หวานไม่ต้องดมหวานหวานกินอย่างเดียวเลยลูกเออเอาหวานเอาหวานมานี่ ต้องไปดม หวานมาเร็วหวาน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  สุดท้ายก็เหลือสองเปอร์เซ็นต์อีกแล้วตามสภาพและคุณเจนดับก็คือใช่ คงไม่ได้ถ่ายพวกตัวเล็กให้เห็นหรอก หมดแล้วแบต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 เจ้ากรรม กินไปลูกกินไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินไป นี่เหลือสองเปอร์เซ็นต์แล้วเร็วๆ อ่ะไม่กินจบนะ กินไหมไม่กินอย่าไปเทให้ตัวอื่น มีมีตับมีอยู่แต่อย่าไปให้พวกไอ้ตัวเล็กตับกับข้าว อ่ะ จบนะ ถ้าเลือกจบนะพ่อเก็บแล้วนะหรือไม่จะไปเทให้แดงไอ้เหลืองเลยนะเอาดำเอา เลือกไหมถ้าเลือก เก็บ อ่ะใครไม่กินเก็บ อ่ะโอเคจบข่าวนะให้โอกาสเป็นคนละสองรอบแล้วไป ไปหาตัวอื่นแล้ว ตัวเองรอกินสเต็กหล่นบนจากฟากฟ้าลูกเดี๋ยวมันมีสเต็กฮ่องเต้ประทานลงมาให้ เดี๋ยวรอกินสเต็กบนฟ้าลูกเดี๋ยว พระอินทร์เทวดาก็โยนลงมาให้หรอกลูก รอนะลูกนะอย่ามากินนะพวกอาหารเม็ดพวกตับพวกนี้ มันของโลโซลูกรอสเต็กบนฟ้านู่นเดี๋ยวมันจะหล่นลงมาให้กินลูก ภาวนาเอา สวดเอาลูกสวดเอา เทวดาใจดีเอาโยนสเต็กลงมาให้กินอยู่หรอกเนื้อขุนอย่างดีเลย ไปละไปหาพวกเขาไม่เลือกกินน่ะเนี่ย ไม่บ่นไม่ได้คุณเจน โอ้โหเราเสียสละทั้งเวลาทั้ง น้ำมันรถทั้งอะไรทั้งมาเฝ้าทั้งทำอะไรให้ทุกอย่างนะยังมาเลือกกินอีกเป็นตัว